ดีครับท่านผู้ชมนำท่านมาที่วงเวียนพระนารายณ์มหาราชครับ
ไป นมัสการสักการะ รอยพระพุทธบาท
ซึ่งตรงนี้ตั้งอยู่ติดกับสถานีตำรวจภูธรเมืองใหม่
และ ในบางช่วงที่อยู่ในระยะใกล้ๆก็จะเป็นการ
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับผม
ถวายสักการะในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุ
วันนี้มีการ รำบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับเพื่อ
และ ศาสนสถานสำคัญก็คือวัดพระศรีรัตน
อ่าเป็น เกียรติให้ท่าน
มหาธาตุภายในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
เป็นพระเจ้าแผ่นดินของเมือง
ระบำนกนารายณ์จะเป็นการจำลองเรื่องราวของการนำนางในราชสำนัก
ละโวหรือลพบุรีครับ เรารำลึกถึงท่านด้วยการ
เดินถือ
บูชา
ในเรื่องของเครื่องให้แสง
บวงสรวง ด้วยการรำครับผม
ก็คือโคมไฟ
ตอนนี้ประชาชนมาจากทุกสารทิศในอำเภอ
ที่จะนำขบวนเสด็จ ขององค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชไปยังศาสนสถานต่างๆและวันนี้ระบำนกนารายณ์นะคะ
ต่างๆ สิบเอ็ดอำเภอ ของเมืองลพบุรีนะครับมีสิบเอ็ดอำเภอ มาทั้งหมดรวมกันแล้วก็ได้ประมาณ
ซึ่งบทเพลงนั้นร่วมทำนองประพันธ์โดยครูน้ำว้าร่มโพธิ์ทอง
แปดพันแปดสิบห้า คนนะครับผม
อดีตข้าราชการของวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ตามจำนวนที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งไว้นะครับ ก็จะมาทุกอำเภอแล้วก็
ผู้รำประดิษฐ์โดยครูอาจารย์ภาควิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ
มารำบวงสรวงพร้อมเพรียงกัน แล้วก็จะมีจุดพลุด้วยนะครับช่วงเย็น
เมื่อจบจากการรำแล้วท่านที่เคารพคะ
ตรงนี้เลยนะครับ
ในส่วนของ
ที่วงเวียนพระนารายณ์มหาราช
การเข้าประจำจุด
ซึ่งเป็นวงเวียนที่กว้าง
จะเรียงรายนามรายละเอียดต่างๆให้ทราบตามขั้นตอนต่อไป
ใหญ่มากๆเลยครับติดสถานีตำรวจ
นั่นก็คือเมื่อการแสดง
เมืองใหม่หรือตำรวจภูธรเมืองใหม่ลพบุรีครับ
เทิดพระเกียรติระบำชุดนกนารายณ์จบลงแล้ว
ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศรอบๆไปเลยนะครับผม
หัวหน้าราชการสองแถวด้านหน้า
เยอะมากๆเลยผู้คน
จะยังไม่เข้าประจำจุดนะคะ
ตอนนี้อยู่ข้างบนนะครับ
ซึ่งในห่วงเวลานี้
ชั้นบนของ
เมื่อ การแสดงรำบวงสรวงจบลงแล้ว
วงเวียนพระนารายณ์ แล้วก็จะมีชั้นที่สองลงไปข้างล่างนะครับชั้นที่สาม
ก็จะเข้าประจำจุด
ชั้นที่สี่ก็คือตรงพื้นเลยนะครับที่ท่านเห็นอยู่
จบการรำบวงสรวงในรอบแรกนางรำนั่งรอ
ไกลๆเลยครับผม
ซึ่งนั่นหมายถึงว่า
ชั้นที่สี่ก็คือชั้นล่างสุดนะครับ พื้นถนนเลย ก็บริเวณที่รำบวงสรวงก็จะรอบๆบริเวณ วงเวียนพระนารายณ์เลยนะครับที่ท่านเห็นอยู่เป็นถนนนะ
ในขณะนี้นะคะ เนื่องจากว่ากำหนดการนั้น
ก็จะปูด้วยพรมเพื่อไม่ให้ความร้อน
มีการเตรียมความพร้อม ก็เกิดความสวยสดงดงาม
ร้อนเท้า ของนางรำนะครับก็จะเอาพรมมาปู
ขณะนี้ภาพมุมสูงบินโดรนนะคะ
ให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะได้รำ
ก็กำลังทำการบันทึกภาพ
บวงสรวงนะครับ
สำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ เอ็ม คอททีวีค่ะ
ตื่นตาตื่นใจจริงๆครับท่านผู้ชม
ที่จะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและ
เยอะมากๆเลย อันนี้ท่านจะได้เห็นแบบ
ยังมีการ
เต็มเต็มตาเลยครับสดๆเลยครับ
รับสัญญาณจากสื่อโซเชียล ในเรื่องของการนำเสนอภาพข่าว
ตอนนี้เราให้เห็นนางรำที่มายืนเรียงกันนะครับเก็บภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชม
การบินโดรนมุมสูง สื่อมวลชนที่มีปลอกแขนสีม่วง เราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านเดินเก็บภาพในทุกๆมุม
ดูครับเป็นแถวสวยงามมากเลย
เพื่อให้ได้คร้บในเรื่องของบรรยากาศ
ผาก็เป็นผ้าโจงนะครับก็เรียกว่าโจงกระเบน
การที่ได้
สวยจริงๆเลยครับผม
มารำร่วมกัน แล้วหลังจากนั้นเราจะ
เดี๋ยวจะ
รอท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึง
เดินลงไปดูข้างล่างนะครับ
พอท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงคือท่านคุณหญิงสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
ให้ถึงพื้นสุดเลยนะครับผมชั้นล่างเลย นี่ครับเราเดินมาแล้วนะครับผม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางมาถึงแล้ว
มีชั้นลงไปอีกนะครับบันได
ก็จะมีการประกอบพิธีซึ่งในเรื่องของการเดินทางมาถึงนั้นคุณแม่คะ
สามขั้นนะครับ นี่ลงมาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นเลยนะครับ
เรามีการนัดสัญญากันไว้ว่า
โอ้โหสวยจริงๆเลยครับผม
ผู้รำคะ ขออนุญาตนะคะเฉพาะบนลานสีเขียว
ปูด้วยพรมแดงด้วยเสื่อด้วยนะครับผม ดูครับตรงนี้
เฉพาะบนลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชบนลานหญ้าเทียม
โอ้เยอะเลยครับผม สวยงาม สวยครับผม
การปฏิบัติ
ปกติเราก็จะเห็นแต่รถวิ่งนะครับ
เมื่อท่านประธานในพิธีเดินทางมา
รอบบริเวณวงเวียน แต่ตอนนี้ก็จะเป็นนางรำทั้งหมดเลยนะครับ นั่ง ทั่วบริเวณเลยครับผม
ครับผมเมื่อท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับ
ค่ะ
ผู้รำทุกท่านนะครับจะยืนตรงนะครับในทุกส่วนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของผู้ที่อยู่บนหญ้าเทียมนะครับจะซ้ายขวาหัน
สวยมากเลยครับผม นี่นะครับนางรำของเรา
มาตรงกลางมาตรงแนวกลางนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานในพิธีครับ
นี่เป็นชมรม เสียงและลื่นหมื่นปีครับก็มามีส่วนร่วมด้วยนะครับผม
ก็คือสังเกตง่ายๆผู้รำนะคะขออนุญาตขออาณสัญญาณอีกครั้งนะคะ
ส่งสัญญาณมือด้วยครับผม
ผู้รำบนลานสีเขียวลานบริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชประธานในพิธีจะเดินทางนะคะขึ้นมาทางด้านทิศ
โอ้น่ารักมากเลยครับผม เยี่ยมเลย เดี๋ยวเรา
ใต้ของวงเวียน
มองขึ้นไปข้างบนครับ
เมื่อท่านประธานเดินทางขึ้นมาบนบันไดของลานด้านหน้าพระบรมรูปแล้วขอความร่วมมือให้ผู้รำทั้งสองฝั่งเพราะจะเว้นแถวกลางไว้ใช่ไหมคะ
โอ้สวยมากเลย
ใช่ครับ
ฉะนั้นขอให้ซ้ายหันขวาหันเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานในพิธี
สวยมากครับผม
ค่ะ
ครับเมื่อประธานมาถึงบริเวณจุดด้านหน้าพระบรมราชานุสาว
สุดเลยครับผม